แทนแทนแทนสวัสดีค่ะ พบกับช่อง sita yawdam เย้ วันนี้นะคะสิจะมา พูดว่า จะมาเล่าเกี่ยวกับว่าการเป็น เอฟ ซี อ่ะ มันดีนะ การเป็น เอฟ ซี พี่นุ๊กพี่ปายอ่ะมันดีนะ ไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ก็คือจะบอกว่าที่ว่ามันดีตรงไหนรู้ไหมก็คืออะไรรู้ไหมก็คือแบบ มิตรภาพที่ดีอ่ะแบบ คนในด้อมเดียวกันอ่ะทุกคน ดีมากๆแบบมากเลยอ่ะไม่คิดไม่ฝันนะคะวันหนึ่งว่าแบบเราอ่ะจะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มเนี้ยจากกลุ่มตอนแรกก็เข้าไปกลุ่มน้อยๆแล้วทีนี้ก็ขยายขยายไปใหญ่เรื่อยๆเลยเนี่ยค่ะคือความรู้สึกก็แบบ คือมันดีมากอะมิตรภาพเขาเรียกว่าอะไรมิตรภาพ ของทุกคนอะมันมากมากทั้งนั้นเลย แล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็น เอฟ ซี พี่นุ๊กพี่ปายนะคะทุกคนเพราะว่า คือไม่รู้ว่าหาคำพูดไม่ได้อะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เขาอะอย่างพี่ปายใช่ไหมคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีคือเห็นไหมทุกคนแบบเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ปายก็จะแบบกระนุ่มกระนิ่มนิดนิดจะแบบไม่ค่อยทำอะไรแบบเวอร์วังอลังการเงี้ยอย่างพี่นุกนะคะก็จะเป็นคนที่กตัญญู มากๆพี่ปายก็เหมือนกันนะคะก็คือแบบ นั่นแหละหลายๆอย่างเนาะเคมีตรงกันนะคะแล้วก็ถึงมาได้ได้มาเป็น เอฟ ซี แล้วก็คือว่า มาเป็น เอฟ ซี นี่ก็คือได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะมาก ก็จะบอกว่าเป็น เอฟ ซี อ่ะมัน เป็น เอฟ ซี แบบเนี้ยอยู่ของเราแบบเนี้ยอยู่ของเราเงียบๆแบบเนี้ยไปเรื่อยๆมันดีกว่าที่แบบ อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะแต่ถ้าแบบสำหรับ เอฟ ซี บางคนที่ใหญ่ๆโตๆอะไรเงี้ย ก็โอเคก็ดีนะแล้วก็มีติดตามอยู่หลายคนเช่นนั่นแหละค่ะ ที่ชอบไลฟ์สดทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ดูบ่อยมากแล้วก็ดูทุกวันเลย แล้วก็ สำหรับเรานะคะถามว่าเป็น เอฟ ซี เหมือน เอฟ ซี พลังเงียบไหมก็จะบอกเลยว่าใช่ค่ะไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยเปิดเผยตัวตนเลยก็คืออยู่ในกลุ่มบ้านแล้วก็คุยกันในกลุ่มบ้านเวลาส่งของก็ส่งในนามกลุ่มบ้านนะคะก็ก็นั่นแหละค่ะก็คุยกันในกลุ่มบ้านก็คือแบบ กลุ่มบ้านอะน่ารัก คือมิตรภาพของทุกคนคือไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะทุกคน คือน่ารักมากๆค่ะ เอฟ ซี ด้วยกันเองแบบ น่ารักไปหมดน่ารักมากๆคือรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็น เอฟ ซี พี่นุ๊กพี่ปายนะคะเพราะว่า แต่ แต่อะไรไปดูกัน แต่ก็จะมีบางครั้งนะคะที่แบบ รู้สึกเสียใจ รู้สึกน้อยๆกับตัวเองนิดนึงบางทีที่แบบ พี่ปายอะ ไลฟ์สด แล้วเข้าไปดูไม่ทันค่ะทุกคน พี่ปายไลฟ์สดเข้าไปดูไม่ทันคือเสียใจมาก แล้วก็ อย่างอ่ะเมื่อวานเลย เมื่อวานนะกูว่านอนดึกแล้วนะ พี่ปายมาตอนห้าทุ่มสิบแปดใช่ไหมอ่ะดูเฟสสองอยู่ ก็เข้าไปดูพี่ปายแป๊บนึง ประมาณสิบห้านาทีมั้งพี่ปายก็เลิกไลฟ์แล้วทีนี้กำลังจะแบบเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตแล้วก็นอน พี่ปายมาอีกตอนตีหนึ่งสิบนาทีอะทุกคน ดีนะว่าที่มันแจ้งเตือน แล้วพอมาวันเนี้ย อ่ะฉันก็ไปโรงเรียนมาใช่ไหมคะช่วงเช้าแล้วฉันก็กลับมาช่วงบ่ายอยู่บ้าน กลับมาถึงใช่ไหมก็เมื่อคืนนะมันนอนตีหนึ่งตีสองอะนอนใช่ปะแล้วก็ตื่นตีห้าเพื่อที่จะไปโรงเรียน แล้วพอกลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงก็เห็นเออพี่ปาย เขาเรียกอะไรยังไม่ได้โพสอะไรเงียบๆหายไปอยู่ ปกติพี่ปายไม่เคยไลฟ์ตอนกลางวัน ไม่เคยแบบนานมากไม่ค่อยไลฟ์อะแล้วก็มาเห็นพอหลับไปใช่ปะหลับตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นของวันเนี้ย สรุป พี่ปายมาไลฟ์ตอนสามโมง เสียใจมากคือเสียใจทุกครั้งที่เป็น เอฟ ซี แล้วไม่ได้ดู แบบ คือไม่รู้ว่าเป็นบ้า <laughs> คือถ้าพลาดไลฟ์อันหนึ่งก็จะรู้สึกเสียใจมากๆก็คือแบบทำไมตัวเอง ถึงรีบนอนทำไมตัวเองไม่รอเขาไลฟ์ก่อนทำไมตัวเองแบบ ไม่ดูไลฟ์เขาให้เสร็จคือทุกคนเชื่อไหม แค่ได้ดูไลฟ์อ่ะก่อนนอนเคยเอาไปฝันนะทุกคน คือมันมีความสุขมาก เคยเอาไปฝันเพราะว่าแบบเออมึงเขาน่ารักนะ ฝันแบบ ไม่รู้อะบอกไม่ถูก เขาน่ารักมากๆอะ คือได้นอนดูอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มพูดเล่าเรื่องทำอาหารในแต่ละวันอะทำอะไรบ้างคือแบบแค่ได้รู้แค่เนี้ยก็คือ เอฟ ซี อย่างเราก็คือมีความสุขมากๆ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็อยากจะบอกไว้ว่า ให้รู้ไว้ว่า บุคคลนี้เขาน่ารักมากๆค่ะ แทมแทมแทมปิ้งของคนเนี้ยเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ จะบอกว่าเขาน่ารักมากคือจะหาข้อติไม่ได้เลยนะคะหรือว่าเรามาติดตามช้าไปก็ไม่รู้นะก็ไม่ได้ช้านะก็เนี่ยรวมๆกันหนึ่งปี หนึ่งปีกี่วันก็ไม่รู้ประมาณนี้แหละ ก็คือไม่ได้ช้าเลยคือติดตามมาหนึ่งปีแล้วว้า คือจะบอกว่า ดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นไลฟ์ดีใจทุกครั้งที่ได้ดูคอน ดีใจทุกครั้งที่เห็นโพสต์รูป ถึงจะไม่ค่อยได้เม้นแต่กดรักแล้วก็กดแชร์แล้วก็เก็บไว้เป็นส่วนตัวตลอดเพราะว่าในเฟซเนาะมันก็จะมีแบบคนที่ชอบแล้วคนที่ไม่ชอบบ้างอะแล้วก็เป็นคือแบบเราจะบอกว่าเราเป็น เอฟ ซี ที่เงียบมากๆไม่เคยเม้นเลยเพราะว่าถ้าเม้นใช่ปะมันก็จะไปขึ้นของชาวบ้านว่า นี่นี่นะได้เม้นของคนนี้นะแบบอืมแล้วก็จะชอบมาแซวแล้วก็แบบอะไรไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยโอเคกับคนที่ไม่เข้าใจแล้วเอาไปพูดเข้าใจไหมทุกคน คือแบบเรามันคลั่งรักคลั่งรักคลั่งรักมากๆแล้วก็นั่นแหละแล้วก็จะไม่ค่อยเม้นสักอันไม่ค่อยเม้นสักเท่าไหร่นอกจากจะบูมบูมจริงๆก็จะแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยหลงแล้วอะไรเงี้ยถ้าแบบอันบูมบูมนะ แล้วก็จะบอกว่าในเฟซอะ คือแชร์ทุกงานไม่ว่าจะเป็นของพี่นุ๊กพี่ปายของค่ายคือของเพจไหนเพจไหนที่ลงเกี่ยวกับพี่นุ๊กปายคือแชร์หมดลงหมดแต่ เก็บไว้เป็นส่วนตัวหมดเลยค่ะเพราะว่านั่นแหละ คือตอนนี้ใช่ปะเฟซตัวเองอะลองเอาเฟซคนอื่นเข้าไปส่องนะคือแบบที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะคะก็คือ ก็คือไม่มีอะไรเลยก็มีรายงานการเป็นโควิด คำคมอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเอาเฟซตัวเองเข้าไปอะเดี๋ยวเราจะอัดหน้าจอมาให้ดูนะว่ามันเยอะมาก คือแชร์แล้วเก็บไว้ดูคนเดียวคือมันมีความสุขมากมาก อืม ถามว่าได้อะไรจากด้อมนี้ ได้เยอะมากค่ะทุกคน ความสุขรอยยิ้มกำลังใจเสียงหัวเราะ นั่นแหละแล้วก็อยากจะบอกทุกครั้งว่า สี่อย่างเนี้ยความสุขกำลังใจเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็อีกอันนึงก็คือ รักที่เขาเป็นเขาแบบนี้ ไม่ต้องรีบร้อน ใช่ค่ะ นี่แหละ รักที่เขาเป็นเขา รักที่เขาเป็นเขาก็จะ นี่แหละเขาเป็นแบบเนี้ย ก็รักแบบเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเราจะไปเปลี่ยนให้เขาอย่างนั้นไม่ได้ คือเขาเป็นแบบเนี้ยเขาก็น่ารักอยู่แล้ว ใช่ไหม เขาเป็นแบบนี้เขาก็น่ารักอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า เราภูมิใจมากๆที่ได้เป็น เอฟ ซี พี่นุ๊กพี่ปายและ เอฟ ซี ค่ายสิงห์และ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเพราะว่า เขาน่ารักมากค่ะ เราจะบอกเสมอว่าเขาน่ารักมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกว่าเขาน่ารักมากค่ะ คือจะอยากจะพูดเสมอเลยว่า คือคนบนโลกเนี้ย มันไม่มีอะไรที่เหมือนกันตลอดไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไปเช่นกันค่ะ คือจะบอกว่าเขาน่ารักมากค่ะน่ารักมาก น่ารักมาก คลิปนี้นะคะที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะมาอวดความภาคภูมิใจของตัวเองค่ะที่ได้เป็น FC พี่นุ๊กพี่ปายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอะคือ FC ทุกคนคือเพื่อนกันหมดเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ